วาทินค่ะ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาดูเหมือนจะได้เห็นสัญญาณว่าความรุนแรงจะปรากฏชัดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ที่มีเหตุยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรจากเครื่องยิงแบบ M79 และปืน M16 เข้าใส่บริเวณการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีผู้เสียชีวิต 3 คนบาดเจ็บอีกกว่า 20 คนค่ะ ในอีกหนึ่งเหตุการณ์แยกกันนะคะ ช่วงบ่ายวันนี้เกิดเหตุกระทบกระทั่งกันระหว่างกาดของกปปส.และรถนำขบวนของคุณนิวัฒน์ธำรงบุญส่งไพศาลค่ะ
ระหว่างเดินทางออกจากหอประชุมการตรัสโรงเรียนนายเรืออากาศรถนำขบวนของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเกิดเหตุเฉี่ยวรถของกาดกปปส.ที่ขับมาประกบขบวนรถของนายนิวัฒน์ธำรงด้านหลังโรงเรียนนายเรืออากาศ หลังเกิดเหตุมีรถของสารวัตรทหารอากาศเข้าไปขนย้ายสิ่งของจากรถคันเกิดเหตุทำให้นายณัฐพลทีพสุวรรณแกนนำกปปส.แสดงความไม่พอใจและตั้งข้อสังเกตถึงทรัพย์สินที่ขนย้ายว่าจะเป็นอาวุธหรือไม่ เวลาต่อมากองทัพอากาศเปิดเผยว่าได้ชี้แจงกับนายสุเทพเทือกสุบรรณแล้วว่าเป็นรถนำขบวนที่ทำตามหน้าที่และนายสุเทพไม่ติดใจขณะเดียวกันพร้อมจะดูแลผู้บาดเจ็บที่ถูกรถเฉี่ยว ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 3 นาฬิกามีผู้ก่อเหตุใช้ลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรยิงด้วยเครื่องยิง M79 และปืนขนาด M16 กราดยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่อยู่ระหว่างนอนพักบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 คนและบาดเจ็บถึง 23 คน จากการตรวจสอบพบรอยกระสุนชนิด M16 ที่แผ่นกระดาษที่ใช้เป็นบังเกอร์จำนวนมากและมีรอยกระสุนที่รถทัวร์1คันเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุยิงเครื่องยิงลูกระเบิดชนิด M79 และปืน M16 มาจากแยกคอกวัวยิงเข้ามาทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ระเบิดตกลงที่หลังคาของโรงแรมบ้านดินสอ ฐานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและบริษัทธนบุรีประกอบยนต์จำกัด ขณะที่กล้องวงจรปิดที่แยกคอกวัวถูกปรับทิศทางชี้ขึ้นฟ้าทำให้ไม่สามารถจับภาพขณะเกิดเหตุไว้ได้ พนักงานสอบสวนสน.พลับพลาชัย 1เปิดเผยว่าจากการสอบปากคำผู้บาดเจ็บทราบเบื้องต้นว่า เห็นเพียงยานพาหนะที่ใช้เป็นรถยนต์กระบะและรถยนต์เก๋งรวม2คัน
มีมาตรการหรือมีข้อผิดพลาดบกพร่องนะครับเป็นเหตุให้คนร้ายนะครับสามารถเข้ามากระทำการในลักษณะอุกอาจเช่นนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีมาตรการป้องกันนะครับก็ต้องเพิ่มความเข้มในเวลานี้เบื้องต้นในระยะที่จะเป็นวิถีการยิงระเบิด M79 ซึ่งโดยประมาณเนี่ย400 เมตรเนี่ยคงจะต้องเสริมเพิ่มเติมการตั้งจุดว43นะครับแล้วก็ระยะเวลาที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือช่วงตั้งแต่เวลา2 ยามถึง6 โมงเช้านะครับ
นับตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน 2556 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ การชุมนุมทางการเมืองในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน 25 คน บาดเจ็บ 783 คน และยังคงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 14 คน